ครับไปทำพาเบาได้คือเราครับมื้อนี้
ให้เจ้าคอยอยู่ดีเยอะ
ฮอดสถานที่ทำการแสดงแล้วครับของพวกเราทีมงานศิลปินลูกอีสานครับแห่งหมานมิวสิคออนทัวร์จังหวัดชัยภูมิครับ
ชายตุภวังชัยมังคลังยะถา
เพิ่นทำการ สู้ขวัญอยู่
ปุโลนาลิปตินาลิปติอุมุนุนมาอายุวันโนสุขังพลัง
เบื้องพื้นที่ พื้นที่การจอดเล่นครับ มื้อนี้น่าจะเป็นจอดเล่นงานแต่ง บรรยากาศ งาน wedding ครับ พ่อทีมงานพี่น้องเชียงเสียงครับ น้ำพุหินลาดนุซาวครับนี่เครื่องเสียงดีๆจากในงานครับ นี่ เป็นงานเพิ่นกำลังทำพิธีกันอยู่ วันนี้มาเบิ่งหม่องเขาจอดเล่นมาที่นะ <laughs> เบิ่งพื้นที่ครับ เข้านี่ดีครับ คืองาใหญ่เท่าไหร่งาพัว เตี้ย ครับครับ ก็ดีถอยเสียบคนนี้ได้อยู่ครับกัน จุดธูปจุดเทียนบอกเพิ่นนั่นแหละจุดต้นไม้ต้นไม้อะไรก็ได้เพิ่นอ้อมไม้ดีๆนะ อืม เขาบ่ได้ตัดแล้วเจ้า
ต้นโพใหญ่ครับ
ภาพเพิ่นตัดเนาะ เดี๋ยวจะภาพมันนี่เพิ่นให้เขาหนีครับเนี่ยเขาจอดนี้ ก็ดีเดินหน้าไปถอยเข้าปั๊บ ครับแต่ว่าเจ้าภาพเพิ่นนี่เคลียร์งาไม้ งาโพใหญ่ออกให้ก็เลยบอกว่า จุดธูปจุดเทียนบอกเพิ่นเด้อเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าซองต้นไม้ต้นไหลเพิ่นมีเทวดาอารักษ์ปกปักรักษาคุ้มครอง นะครับ อืมพูดรถแห่เฮาอะ รอทั้งพุ่น หาหมองจอดอยู่ หาหมองลงมันได้ <laughs> หาหมองลงมาทันได้ครับเดี๋ยวดีเข้ามานี่ รอเพิ่นจากไหนก่อนเพิ่นนี้มาตัดงาไม้ให้ครับ ก็จะได้มีภัยประหยัดให้ได้ลูกหลานมาเสียบซองสลองงานในการในงาน งานแต่งมื้อนี้นะครับก็ให้ โศกโศกมันมันนะครับพวกเราแหกมัน มิวสิกออนทัวร์ครับ บรรยากาศในการไปการไปงานไว้พ่อแม่พี่น้องเบิ้ง นะครับเป็นกำลังใจให้กันทุกสาขาอาชีพครับ ไปทำพาเว้าได้คือเก่าพี่น้อง หันละ นี่อยู่ใน พิธีครับพิธีของงานแต่งครับ ตอนแรกบ่รู้ว่าเป็นงานอย่างของเพิ่นเนาะนะครับเพราะว่าน้องเป็นคนเซ็นสัญญา กับเพิ่นครับกับเจ้าภาพ อันนี้มาฮอดเสียงวอนวอนวอนอยู่นึงแล้วนึกว่าเป็นงานเกษียณครับ ที่แท้บ่แม่นครับเป็นงาน เป็นงาน แต่งเพิ่นครับงานแต่งเพิ่นทำพิธีอยู่ครับ งานแต่งแล้วเนี่ยบ่ แต่งครับงานมงคลครับงานมงคลสมรสครับ เป็นงานมงคลสมรสครับ ที่เพิ่นได้จ้างลูกหลานเฮามาเสพซองสลองงานในงานครับ พา ให้บรรยากาศในงานให้เบิ่งครับก่อนที่เฮาที่เอารถเข้า เปิดม่านทำการแสดงนะครับขอบคุณเจ้าภาพศรัทธาทุกท่านครับที่ เอิ้นใส่เอิ้นหาทีมงานแหกหมานมิวสิกออนทัวร์มาใส่บริการครับอยู่ไกลอยู่ไกลเรียกใส่บริการกันได้ครับราคา เป็นกันเองครับพอไปได้มาได้เฮาก็ไปช่วยกันช่วยงานกันไปนะครับ เจ้าภาพ เตรียมมีดละ เตรียมมีดฟันแล้วฟันงาไหมครับ วันนี้เราสนุกกันอยู่ที่โรงเรียนน้ำพุ ครับ น้ำ น้ำผุดิน้ำผุหินลาดครับน้ำผุน้ำผุคือน้ำบุญขึ้นเนาะ พวกเขาเอิ้นแต่น้ำผุดน้ำผุดบ่แม่นที่จริงมันน้ำผุหินลาดครับ ตำบลทุ่งนาเราครับบ่แม่นทุ่งพระเด้อ ตำบลทุ่งนาเราครับอำเภอ คอนสารครับจังหวัดชัยภูมิครับอ่าตอนแรกอาจจะแจ้งคิวงานผิดเด้อพี่น้องเด้อเพราะเบิ่งสถานที่ที่เรามันเป็น
เข้ามาแล้วผมจะขึ้นในให้
ได้ครับได้ครับ ถอยรถจ้อเขาเดี๋ยว ได้ครับ
บ่มันไกลโพด มันไกลง่ายเขาเล่นอยู่ในผมนี้เลย ได้อยู่เนาะขนาดนั้นเราเดินตามมาแล้วถอยหลังก่อน
ได้ครับได้ครับ เอา ไปไหนมาเดินหน้ามาได้ป่ะ ฮะ อะไรก็ ยัง เข้าไปได้
ขณะนี้นะคะพิธีบายศรีสู่ขวัญตามประเพณีค่ะได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอขอบพระคุณคุณพ่อแอ๋เป็นอย่างสูงค่ะขอเรียนเชิญคุณพ่อถ่ายภาพคู่กับบ่าวสาวที่
บ่เพิ่นก็ได้ตัดงานมาให้เขาด้วย เพิ่นได้ตัดงานมาให้เขา เจ้าที่ชี้เข้าไปนะ
backdrop ด้านหน้านะคะ
ตัดคือเขาแหละ
ช่างภาพคะ
เออ
ถ่ายภาพคู่บ่าวสาวกับคุณพ่อที่หน้า
หารถเขาแล้วเนาะ
backdrop ให้หน่อยนะคะ
หันหน้าพุ่นไหม
ขอขอบพระคุณคุณพ่อแอ๋เป็นอย่างสูงค่ะที่เมตตาประกอบพิธีการพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ให้กับคู่บ่าวสาว
เออ เอารถคันนี้ออกตี
ตอนนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมีมงคลแฝดอยู่บนศีรษะดังนั้นเวลาเดินตรงไหนให้รอกันนะ
เดี๋ยว คันเอารถคันนี้ออก มันกลับไม่ได้หรอก
ให้รอกันนะอย่าเดินเร็วกว่าอย่าเดินช้ากว่าค่ะจับมือกันไว้
เพิ่นนั่นเสียรถแห่จอดไว้มองใต้ต้นโพนะครับพี่
ระหว่างนี้ค่ะ จะขอจัดเตรียมสถานที่สักครู่นะคะเพื่อเข้าสู่ช่วงของการผูกข้อต่อแขนและมอบของสมมา
วันนี้เพิ่นได้ตัดต้นงาไม้ให้ว่าซั่น รถพี่ติ
กลางสนามผมนึกมันคนที่เบิ่งได้มันสิเบิ่งจังได๋
ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ตรง
จักบ่รู้เพิ่นครับเพิ่นบอกไหม
backdrop ได้เลยนะ
แต่กลางสนามมันเข้าหม่องใดได้บ่ในเขานี่ติ
เรียนเชิญคุณพ่อนะคะ
ก็เขาเข้าทางพุ่น
ป้องนั้นมันแคบ
ให้เกียรติถ่ายภาพคู่กับบ่าวสาวค่ะเรียนเชิญค่ะ
มันมัน มันบังคับรถเฮาไหมครับมันเข้าบ่ได้
บ่มันมีหม้องมันมีหม้องเข้าทางนี้อยู่เขาเข้าล่างเขา
ต้องถามเพิ่นเบิ่งไหม จอดซื้อเชียงเสียงนี่แป๊งเนาะงามดีผมว่านะ
ทีมงานขอจัดสถานที่สักครู่นะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะได้ขึ้นฝั่งค่ะเพื่อรับพรจากจากทุกท่านระหว่างนี้นะคะ
เนี่ยจอด จอดข้างหลังรถเชียงเสียงเขานี่ไกลแล้วนี่ไหม
ขอเรียนเชิญค่ะถ่ายภาพที่ด้านหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
พี่อัน คันเขาซื้อหันหน้าซื้อหม่องเชียงเสียงเขานี่มันนี่อันนั้นบ่เอาเข้ามาในสนามฮอมันลมบ่บ่ลมหรอกเด้อ
บ่รวมครับแต่ว่ามันบ่มีหมู่เต้นนั่นแหล้วคือที่เอานอกคุณก็ได้ เอาบ่
เดี๋ยวแต่เจ้าแล้วแต่หม่องนี้ผมบ่อยากให้ตัดง่าไม้เพิ่นเพิ่นนี่ว่าบ่พระครูหรือเจ้าเป็น
โอ้ผมคุยแล้ว
เตี่ย
แม่น
เราว่าพี่คนนั้นเราว่ามันคือบ่เหมาะสมบ่ได้
ไป
เราว่าซื้อดอกเราให้เสนอความคิดเห็นซื้อดอก
โอ้
แล้วแต่เจ้าแล้วแต่เจ้าภาพแล้วแต่เจ้าภาพพวกผมไม่อยากเด้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ผมเป็นกรรมการอยู่ในโรงเรียนนี่แหละ
ครับ ว่าว่าที่ให้เราหยับรถนั่นเด้ว่าที่ให้เราหยับรถนี่ออกแล้วผมขึ้นมานี่
อ๋อ
แล้วค่อยเดินหน้า
รถคันรถไถเนาะมันน่ะ
รถเรานั่นแหละครับ
อ๋อ
แค่ที่เอานี่ก็บ่เป็นหยังบ่ยากกว่าผมอ่ะ
เนี่ยความหมายผมคือที่ให้เรียนตรงนี้ไง
อ๋อได้ครับก็เดินหน้าไปนี่เล่นบ่เนี่ย
แมน
บิดบ่บิดดิมั้ง
ที่ได้ตัดบ่ซะเนี่ยเนี่ย
บ่คันมานี่บ่ได้ตัดครับก็ขึ้นมานี่เลย
แมน
คันเข้าป้องนี่บ่ได้ตัด
มามาสั้นเข้ามาเลย
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราออกให้แล้วนะ
ผมนึกว่ามันเล่นนี่พี่ที่แท้เล่นอยู่นี่
บ่เรียนตรงเนี้ยคือคือความหมายผมให้เพิ่นมานอนตรงนี้
อ๋อเมากลางถนนปิดกลางถนนโอเคครับมันห่มดี
มันห่มพ่อไง
ครับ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 
คือวางแผนไว้ที่นี่
บ่ได้ออกดอกก็นี่ก็ได้เขาทั้งนี้ก็ได้คันว่าดีอันนั้นน่ะ
แต่ว่ามันบ่แดดดอกมื้อน่ะ
แต่ว่ามันก็หะเนี่ย
ครับบ่เป็นหยัง มื้อนั้นเอาไอ้สองนาลีมานะพุทธโอ้ยสูงก็สูง
รถเพิ่นสูงกว่าครับ
ครับ
สูงประมาณสี่เมตรเกือบยี่สิบห้าบ่หรือ
ชั่วโมงละหมื่นอ่ะผมเอามาน่ะ
ครับเป็นสงกรานต์ครับ
เทศกาลแม่น
สามหมื่นสามชั่วโมง
สามหมื่น
ครับ รับประมาณนั้นแหละครับ สามหมื่นสามหมื่นห้าห้าลังวงก็สี่หมื่นกว่าเทศกาลนะ ห้าลังวงซัดหอดห้าหมื่นห้าไปเรียนอย่างเพื่อนฟัง
อันนี้มีจะคันครับเนี่ย
ผมมีคันเดียวครับ
ตอนนั้นตอนนั้นเนาะเสียงเขาว่าดีอยู่ด้วยล่ะ
มีคันเดียวครับ ก็พอได้อยู่นะครับ
หลานสาวว่า
<laughs> พอไปพอมาครับบ่ดังบ่ดีบ่เด่นเกินคนหรอกครับพอไปพอมาพอพี่น้องเขาได้ฟังม่วนนะครับ
หลานสาว ชัยภูมินี่ของแท้ทั้งนั้นแหละออกจากชัยภูมิมา
ครับ
จนจนทั่วประเทศเขาขึ้นนั่นแล้วว่าเมืองเมืองรถแห่เลย
ครับบางนี่นี่ก็แห่บุญเด่นหกก็โอ้เซลเซลกัน ครับ
อยู่ตรงไหนครับอยู่บ้านข่าวบ้านไหน
ผมอยู่อำเภอเมืองครับอยู่เขตติดต่อแก้งสนามนางครับ
โอ
บ้านครับบ้านลาดใหญ่นะครับ
้ โอ้ไปทั้งแพ
โซนครับโซนลาดใหญ่ไป
ค่ะด้านบนนะคะเราจัด
ครับครับสิออกไปทั้งอันใน
แก้งสนามนาง
สถานที่เป็นที่เรียบร้อย
อำเภอคงอำเภออย่างผิด
ครับแม่นครับ
แล้วค่ะพร้อมแล้วที่จะเข้าสู่ช่วงของการผูกข้อต่อแขนอวยพรให้กับคู่บ่าวสาว
ไปเดี๋ยวผมเอารถเขากันเด้อ
ขอเชิญนางฟ้าประจำพาขวัญค่ะน้องการ์ตูนน้องเอิญและน้องไข่มุกค่ะ
ครับครับครับได้ครับได้
น้องการ์ตูนน้องเอิญน้องไข่มุก
เอา
น้องการ์ตูนประจำพาขวัญแจกฝ้ายผูกแขนให้กับผู้ใหญ่นะคะ
ประจำที่ก่อน เดี๋ยวถ่ายคลิปบรรยากาศให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ
มือนี้ว่าต้องให้ผู้ใหญ่หยิบฝ่ายเองได้ลูก
ว่า บรรยากาศดีเขาได้บ่ดีได้ตัดงาไม้งาอะไรบ่
เราอำนวยความสะดวกค่ะเอาผู้สาวงามๆดูมีหน้าที่แจกฝ้ายผูกแขนนะลูกนะ
นะครับ ถ่ายคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องสุขๆหวานๆร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ทำพาเว้า
ผู้ใหญ่เดี๋ยวขึ้นมาให้ต่อแถวค่ะเดี๋ยวแจกฝ้ายผูกแขนและอีกสองคน
ได้คือเก่าพี่น้องสวัสดีครับ